สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ EA Sports เอฟ ซี Mobile School Tour อ่ะโรงเรียนที่สองกันแล้ว
อืม
นะฮะวันนี้เดินทางมาที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว
ครับ
เทปที่แล้วพี่จอม
ครับที่แล้วเราไปกรุงเทพคริสเตียน
ที่กรุงเทพคริสเตียน โอ้โหเอาจริงๆเด็กก็ถือว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะ
ครับแต่รัฐวินิตบางแก้วเขาก็ดังเรื่องของฟุตบอลเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ ผมเข้ามาที่โรงเรียนเนี้ยโอ้โหเห็นโรงยิม เห็นเวทีมวยเห็นสระว่ายน้ำเห็นสนามฟุตบอล
ครับ
นี่มันต้องแบบนี้นะมันต้องแบบนี้ให้เด็กเล่นกีฬา
เขาเรียกว่าเพียบพร้อมนะฮะวันนี้โค้ชโอ๊ตมาเหมือนเดิมแล้วก็วันนี้น้าสันติเกมเมอร์ของเรามาน้าสันติวันนี้มาเนี่ยเอาจริงๆแล้วครั้งที่แล้วโรงเรียนที่แล้วเนี่ย
เออ เออ
โอ้โหพอไปเนี่ยเมฆไปเอาจริงๆเขาก็บอกว่าเด็กน้องๆที่เล่น เอฟ ซี Mobile เนี่ยฝีมือไม่ธรรมดานะโรงเรียนที่แล้ว
เดือดแค่ไหนครับ
ก็เอาจริงๆเมฆก็บอกว่าตอนแข่งเนี่ยก็บอกว่าเล่นกันอาจจะไม่ได้เก่งมากนะน้องก็บอกอุ้ยแต่เล่นกันดูเดือดถามพี่พี่จอม
โอ้สนุกนัดชิงชนะเลิศอ่ะ
เนอะ
ยิงกันกระจาย
ใช่
นะไม่ใช่แค่ฝีเท้าในเรื่องของฟุตบอล
ครับ
ฝีฝีเท้าไอ้ฝีมือในการเล่น เอฟ ซี Mobile สุดยอดอีกต่างหาก
อืม
นะครับแหม
นะฮะอ่ะแล้ววันนี้โค้ชโอ๊ตมาเหมือนเดิม
ครับผม
ฟุตบอลคลินิก
อ่ะฮะ
วันนี้ก็เตรียมมาแล้วฮะ
ก็เตรียมมาก็คือเข้ากับ challenge โอเค challenge แรกมันเป็น challenge การยิงประตูอยู่แล้วให้เข้าป้ายนะครับก็เป็นมาตรฐานเราก็ทำเป็นเรื่องหัวข้อ
ครับ อืม
passing อาจจะ shooting หน่อยหนึ่งซึ่งซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องไปฝึกซ้อมกันนะครับหัวข้อที่สองมันเป็น challenge ที่ผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนก็อยากจะ challenge เตะชนคาน
เตะชน
Crossbar Challenge
crossbar
คาน
เอ
อ่า
อ
เอ๊ะจริงป่ะเขาบอกเวลาฟรีคิกอ่ะเขาบอกให้ซ้อมให้ยิงชนคาน
ครับ ผมว่าไม่จริงนะเพราะว่าถ้าจะซ้อมยิงชนคานมันก็จะยิงชนคานตลอด
ไม่จริงใช่ไหม มันก็ยิงชนคานดีวะเออ
แล้วแล้วสภาวะความกดดันอย่างโรงเรียนที่แล้วอ่ะการยิงเข้าประตูกว่าจะได้แปดคนเนี่ย
ครับ ครับ อืม
โอ้โหลุ้นกันเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าเราต้องรู้ว่า
เหนื่อยมาก
basic แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ครับ
แล้วสองความกดดันพอเข้าสถานการณ์จริงๆเวลายิงประตูโอเคคุณมีผู้รักษาประตูยืนป้องกันแต่เนี่ยมันยิงเข้าป้าย
ครับ อืม
ซาร่ายืนหน้าถมึงตึง
อืม
จูดยืนมอง
กดดัน
กดดันแน่นอนก็ต้องดูว่าเนี่ยเราก็เอาหัวข้อพวกนี้
กดดัน
ครับ
มา challenge กับเด็กๆกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
คือดูดูเหมือนจะง่ายดูเหมือนไม่ยากใช่ไหมแต่จริงๆแล้วก็พอมันเจอสถานการณ์เข้าไป
ใช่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 ครับ
ครับ
มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ถูกต้องแล้วก็คนชนะจะเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะฮะ
นะ ครับ
ไปชิงที่เซ็นทรัลเวิลด์และก็หนึ่งเดียวใน school tour ที่จะได้ไปเยอรมนีดูฟุตบอลยูโรนะสันติเพราะฉะนั้นกดดันแน่นอนวันนี้ challenge อย่างที่โค้ชโอ๊ตบอกไปแต่ เดี๋ยวให้โค้ชไปสอนไป train เด็กๆก่อนไหมครับฟุตบอลคลินิกของเราวันนี้ เห็นว่าเตรียมพวกรูปแบบที่เกี่ยวกับในเกม เอฟ ซี Mobile มาด้วย
ก็เราไปสี่โรงเรียนเนาะเราก็เตรียมหัวข้อแต่ละโรงเรียนไปนะครับแล้วไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันหัวข้อแต่ละหัวข้อไม่เหมือนกันก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะเตรียมหัวข้ออะไรมา
ไม่เหมือนกันใช่ไหมอ่า ครับ
สวัสดีครับผมโอ๊ตณัฐพรผลิตครับก็มาถึงโรงเรียนที่สองกันแล้วนะครับกับโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับโรงเรียนนี้ก็มีชื่อชั้นในการเล่นฟุตบอลในระดับนักเรียนค่อนข้างที่ดีนะครับวันนี้ challenge ก็จะเป็น challenge เดิมที่การยิงประตูนะครับกับ challenge ที่สองเป็นการ crossbar วันนี้เราจะมาซ้อมกันประมาณสัก สี่สิบ นาทีนะครับโดยการ warm up พอ warm up เสร็จปุ๊บก็จะมีการ passing เพื่อจะส่งต่อในการ challenge แรกคือการ passing หรือยิงประตูเข้าป้ายนะครับพอเป็น challenge ที่สองเป็นการ crossbar เราก็จะมีการซ้อมโดยที่การเหมือนวางบอลข้ามไปข้ามมานะครับแล้วสุดท้ายจะเป็น fun game ให้น้องๆได้สนุกกันว่าเอาการ passing เนี่ยมาเล่นเป็นลิงชิงบอลแล้วเราจะเล่นยังไงเราไปติดตามกันครับ
เอาละครับและตอนนี้ challenge แรกกำลังจะเริ่มแล้วนะฮะวันนี้มีสิบเก้าคน
โอ้โห
รอบแรกเอาแปดคนเข้ารอบพี่จอม
โอ้โหตกครึ่งหนึ่งเลย
พี่คริสเตียนมี sudden death
เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากเอาให้ได้แต้มไปก่อน
เอออยู่ที่
นะได้แต้มนี่อุ่นๆเลยนะครับ
ต้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูนะฮะสิบเก้าคนเอาแปดคนแปดคนจะมีใครเข้ารอบกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเอา
เริ่ม
เท้าซ้ายซะ
ลูกแรก
เลย
ด้วย
ลูกแรก
สายด้วย
โอ
เฮ้ย
โอ้ยนิดเดียวนิดเดี้ยวนิดเดียว
ย
ไม่ได้นะ
นิดเดียว ชื่อไม่เข้ากันหน้า
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เก็บเลยนะเฮ้ย กากา
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย ยังไม่ถึงเวลาชนคาน
เกือบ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 
ใจเย็น
เกือบ
ผิดคิวผิดคิว
เกือบเกือบ เฮ้ยวางวางแผนนี่ดี
กูว่าหลุดกรอบชัวร์ลูกนี้
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย
ไม่โดนนะไม่โดนนะเฉียวนะ
อ่า
แต้มก่อนเอาแต้มก่อนเร็ว
เออ ถ้าไม่มีแต้มนี่โอกาส
ตกรอบ
ตกรอบสูงนะ
ครับ การได้การเสีย
แต่ตอนนี้ตอนนี้มีสองคนที่ได้แต้มอยู่
เฮ้ย
โดน
โอ้
โอ้โห
ไม่โดนนะครับ
โอเค
ไม่มีแต้มนะครับ
ผมชอบโรงเรียนนี้มากเลย
ยังไง
ใครยิงข้างล่างบอกติ๋ม แต่ไอ้สองคนนั้นก็เข้ารอบนะไอ้ไอ้คนที่ไม่ติ๋มเนี่ยไอ้คนที่ไม่ติ๋มเนี่ยตกรอบไปแล้วนะ
มีการ มีการขิงกัน ถือว่าไม่แน่ลูกง่ายลูกง่ายถือว่าไม่ไม่ไม่แน่
อ่า
ต้องวางแผนให้ดี
ไม่แน่จริง
คนที่หก
เฮ้ย
อ่
เฮ้ย
โอ้โห
า
หนึ่งแต้มมา
นิ้วอุ่นแล้วโอ้โห
อ่
โอ้โห
เฮ้ยสอง
าสองคะแนนเอาชัวร์มาเลยมาคนต่อไปมาเลย
สองคะแนนสองคะแนน
เยี่ยม
อ่
อ่
หนึ่งเฮ้ยโดนนะ
า
า
โดนไปปลายโดน
เก่งนะ
เซฟ
เอาเลย
มา
เรียบร้อย
อ่า
หนึ่งเอ้ย เฮ้ยนี่เป็นเว้ย
มองขวาบนว่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอาดิเอาดิ
เอาอ่ะ
อ่า เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อ่า อ่าสองคะแนน
สองเฮ้ยสองโอเค
โอ้ถอยเยอะไว้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโดน
เฮ้ ย
สองสอง
เฮ้ย
แต้ม
โดนใช่ไหมโดนใช่ไหม
โดนครับโดนครับ
โดนครับโดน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 
อ่า
เออ
อ่า
เอ้ย อ่ามั่นใจซะแล้ว
ใส่
จะรีบจะจะรีบกูจะถ่ายถ่าย
ใส่
โอ้
โอ้
ยว่าแล้ว
โอเคครบนะฮะเกมแรกเรียบร้อยนะฮะเราได้แปดคนสุดท้ายที่เข้ารอบต่อไป
ครับ
โอ้โหต้องบอกว่ามันมากแล้วมีบางแก้ว
เขาเรียกว่าตายยากกันจริงๆนะฮะแล้วก็สู้กันเขาเรียกว่าถึงอกถึงใจนะครับกว่าจะได้นี่เราก็ละลายแล้วเนี่ยนะกว่าจะหาเข้ารอบแปดคนได้นะ
ใช่ครับ ฮะ
เออ
แต่เดี๋ยว section ที่สองดิโอ๊ต
อันนี้ต้องแม่นจริงพี่จอม
โอ้โห อันนี้ต้องอันนี้นี่ทดสอบความแม่นของตัวเอง
เออ
ไม่มีให้เลือก cross bar challenge
อืม
คนละหนึ่งลูก
คนละหนึ่งลูกเลย
อ๋อลูกเดียวเลย
ลูกเดียวเลย
เน้นๆเพราะว่าแปดคนเอาง่ายๆคือเตะกันไปอ่ะใครที่
โดนก็ออกเข้ารอบ
เข้ารอบ
เอาแค่สี่คน
ถูกต้อง ไปดูนะฮะสี่คนสุดท้ายจะเป็นใครครับ
ตัวเริ่ม
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย
อ่าคนที่สอง
โด่งโด่งเกิน
ลายมาลายคนที่สองคนที่สอง
ยังไม่ตกรอบยังไม่ตกรอบ
ยังไม่ตกยังไม่ตกไม่ต้องห่วงยังไม่ตกแต่ถ้าเขาเตะโดนโค้งมึงตกเลยนะ คนที่สองคนที่สอง
อ่า เล่นกับกล้องได้เล่นกับกล้องได้เอาเลยครับ เฮ้ยอ่า
เฮ้ย
เอ๊เห็นไหมโอ๊ตบอกแล้วว่าไม่เหมือนกัน
พอ พอจริงจังอะไม่โดน
อ่าพอเกมซ้อมโดนปึ้งปังปึ้งปัง
ไอตอนซ้อมเนี่ยเป้งเป้งเป้ง เฮ้ย
เฮ้ย
สวยสวย
โอ้ย
ยังไม่มีใครโดนเลยครับ
เอาเว้ย
เอ่อ
อันนี้ตัวเต็งตัวเต็ง
เอาเว้ย
รายรายการเรามีเวลาถึงกี่โมงครับ
ตัวเต็งตัวเต็ง
อ่าห้าโมงครึ่งป้า
เฮ้ย
เฮ้ย
นิดเดียว
โอ้ ย ก็บอกแล้วอย่าซ้อมเยอะ
อ่า
ตอนซ้อมเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อันนี้ตอนนี้ใครโดนเข้ารอบเลยแล้วครับ
ใครโดนเข้ารอบเลยนะรอบเนี้ย
อ่าตอนนี้ใครโดนเข้ารอบเลย
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวนะ เฮ้ยไปไอ้ที่เตะโดนเมื่อกี้ไปไหนหมด
เดี๋ยวรอบสองจะดีขึ้น
โอ้โห
เฮ้ยเอาอันนี้อันนี้ตกรอบไปได้ไหมเตะไม่ขึ้น ถ้าโดนเข้ารอบไปนะ
อ่า
เอ อไม่โดน
ชั่งน้ำหนักเท้าดีๆอ่
ดีไหม
นี่
เอ้ย
าไอ้สองตัวเนี้ย
เข้ารอบ
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ยโดน
โดน
ยโดน
โดนโดน เขาน่าจะเข้าใจผิด
ถ้าโดนเข้ารอบไปนะ
อ่า
เอ อไม่โดน
ชั่งน้ำหนัก เฮ้ย
เฮ้ย
สวยสวย
โอ้ย
โดน
เออสวย
เฮ้ย
นี่แหละโอเค
โดน คุณผู้ชมฮะตอนนี้เราได้สี่คนสุดท้ายเรียบร้อยนะฮะ
ครับ
จะไปดวลกันต่อใน เอฟ ซี Mobile มาแบบเกมบ้าง
คือตอนแรกอะเป็นชีวิตจริง
ครับอุ้ย
ตอน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นไรพี่ ลุ้นเหนื่อยเหรอ
เหนื่อยกว่าเตะอีกเลย
แม่งยืนแดดส่อง
เออ
เฮ้ยเอา
บอกเขาบอกเขาเล่นแอร์หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะฮะในเกม เอฟ ซี Mobile ครับ เอาละครับแล้วตอนนี้เราได้สี่คนสุดท้าย ในรอบรองชนะเลิศที่จะมาแข่งเกม EA Sports เอฟ ซี Mobile แล้วสันติครับมีอะไรอยากจะบอกน้องๆก่อนไหม
ครับ
ก็
คนที่เข้ารอบมา
จริงๆก็มาถึงตรงนี้แล้วก็ ทำให้เต็มที่นะครับผมไหนๆก็ไปลุยแดดกันมา
เออ
ขนาดนี้แล้วนั่งเล่น เอฟ ซี Mobile สบายๆแบบนี้
มีน้องคนหนึ่งเมื่อกี้เขามาบอกผมเขาบอกเขาอุตส่าห์เข้ารอบมาแต่เขาเล่นเกมไม่เป็น
ทำไมครับ อืม เอา
เอ้า
แนะนำเขาหน่อย ผมบอกเขาไงบอกว่าเฮ้ยอุดอุดไปแล้วเดี๋ยวมั่วๆยิงให้ได้
จริงๆมันเป็นเกมที่เล่นง่ายครับผมใครที่เตะบอลอยู่แล้วเนี่ยผมว่าเกมเซนส์มีหัดแป๊บเดียวเป็นแน่นอน
เล่นง่าย เพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวดูมันมีความกดดันด้วยเพราะหนึ่งเดียวของราชวินิตบางแก้วจะเป็นตัวแทนของโรงเรียน
ครับ
ครับ
ไปแข่งในรอบชิงชนะเลิศ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่เซ็นทรัลเวิลด์แต่จะเป็นใครเดี๋ยวเราไปดูในรอบของการแข่งขันเกม เอฟ ซี Mobile และนี่คือผู้ชนะของราชวินิตบางแก้วนะครับยินดีด้วย
อ่าเอาเสื้อไปก่อนเลยนี่นะฮะแชมป์ของเรา
อ่ารับของรางวัลกันไปจากซูเปอร์สปอร์ตนะฮะมีลูกบอลด้วย
เอาลูกบอลไปเตะด้วย
อ่าเดี๋ยวพี่ถือให้ก่อนนะลูกฟุตบอลจากอัมโบร
นี่แล้วก็ gift voucher จากซูเปอร์สปอร์ตนะฮะและที่สำคัญก็คือนี่ gift set จากซัมซุง
โอ้โ
โอ้แน่น
นะฮะนี่คือโฉมหน้าผู้ชนะจากราชวินิตบางแก้วโรงเรียนต่อไปผู้ชนะจะเป็นใครรอติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเยั
ห สวัสดีคร บ
้